สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับสาวเอ๋สาวอีสานนะคะ วันนี้สาวเอ๋นะคะจะพาคุณผู้ชมมาดู ตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมนะคะ หลังจากที่ได้ดูคลิปการทำดอกไม้จันทน์หรือว่าช่อประธานแล้วนะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นพวงหรีดหรืองานฝีมือนะคะ แล้วก็เรียกร้องให้สาวเอ๋นำอุปกรณ์มาขายนะคะ สาวเอ๋ก็ทำตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมแล้วนะคะ นี่ค่ะของมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมมาดูกันนะคะว่าสาวเอ๋เอาอะไรมา ขาย บ้างนะคะ คลิปนี้ขอเป็นคลิปเสนอการขายนะคะ คุณผู้ชมค่ะ สาวเอ๋ก็ตามคำเรียกร้องนะคะ จะพยายามเอาทุกสิ่งทุกอย่างมารวมไว้ที่สาวเอ๋แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถ มาซื้อได้นะคะคุณผู้ชมมาดูกันเลยนะคะ ว่าสาวเอ๋ เอาอะไรมาไว้ที่ร้านบ้าง แล้วก็ ใครที่อยากได้ก็สามารถเลือกหาหรือว่าสอบถามได้นะคะ อันดับแรกนะคะ คุณผู้ชมจะเป็นใบ นะคะ ใบดอกกุหลาบนะคะ ใช้สำหรับทำดอกกุหลาบทิพย์หรือว่าดอกพุธนะคะ อันนี้จะเป็นใบเลี้ยงนะคะ คุณผู้ชม ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวสาวเอเอาให้ดูนะคะ1ชิ้น ใบจะเป็นใบกระดาษสานะคะ คุณผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ นะคะ ขนาดของใบ นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางใบนะคะ ประมาณ6เซนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ6เซน6เซนติเมตรได้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางความกว้าง3เซนครึ่ง นะคะ ความกว้างของใบนะคะดูใกล้ๆอีกครั้งนะคะ ใบก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ด้านหลังนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ด้านหน้านะคะ เหมาะสำหรับคนที่เอาไปใช้ทำเป็นดอกกุหลาบทิพย์ดอกพุธหรือว่าเอาไปแปะทำช่อประธาน นะคะ ช่อเชิญช่อประธาน ได้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้จะเป็นใบนะคะ จะเป็นใบเลี้ยง จะเป็น1ถุง 1ถุงแบบนี้ นะคะ หรือว่าจะแบ่งครึ่งหรือว่าจะยังไงก็สอบถามสาวเอเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้ใบมาแล้วนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะคือใบดอกกุหลาบใบเลี้ยงนะคะ ใบเลี้ยง มีหลายถุงนะคะสำหรับใครที่ต้องการสอบถามสาวเอเข้ามาได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันที่สองนะคะ อันที่สองก็จะเป็นตุ้มสำลี นะคะ ตุ้มสำลีดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะ ตุ้มสำลี นะคะ ตุ้มสำลีตัวนี้ใช้ทำ ดอกกุหลาบทิพย์หรือว่าดอกพุธได้ นะคะ จะทำให้ทรงสวยงามนะคะ เป็นก้านลวดค่ะ คุณผู้ชมค่ะดูใกล้ๆนะคะ นะคะเป็นก้านลวดลักษณะนี้นะคะ คือตุ้มสำลี นะคะใช้ทำกุหลาบทิพย์ดอกพุธหรือว่าดอกอื่นๆได้ตามใจของ FC สาวเอ๋หรือคุณผู้ชมทั้งหลายได้นะคะตุ้มกุหลาบนะคะใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะที่เพจนะคะบ้านดอกไม้คุณเอ๋นะคะได้นะคะหรือว่าใต้คลิปได้นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้สาวเอ๋เอามาแนะนำให้กับคุณผู้ชม ดูนะคะตุ้มสำลี ใบ สาวเอ๋นำมาขายหรือนำมาสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจแล้วนะคะ มาดูชิ้นต่อไปกันค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ ใบกับตุ้มสำลีก่อนนะคะ สอบถามราคาเข้ามาได้นะคะคุณผู้ชมสาวเอ๋ก็จะ <laughs> ใช้ช่องทางนี้หากินเหมือนกันนะคะต้องขออนุญาตด้วยนะคะสำหรับคนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ2ชิ้น ผ่านไปแล้วนะคะต่อ มาดูอันนี้เนาะ มองเห็นกันหรือยังเอ่ย อันนี้นะคะจะเป็น กระดาษย่นสีดำนะคะ ใช้พันก้านดอกไม้จันทน์ นะคะหรือช่อประธานก็ได้นะคะคุณผู้ชมคะอันนี้เป็น กระดาษย่นสีดำตาดอกไม้แดงนะคะ ตาดอกไม้แดงจะใช้ได้เยอะนะคะ1แผ่นนะคะ1แผ่นจะสามารถใช้ได้เยอะมากนะคะหากเราติดนิดเดียวก็ใช้ได้เยอะนะคะเป็นพันพันดอกเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมสาวเอก็เอามาไว้กับสาวเอแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีจำนวนมากนะคะ สามารถสั่งทีละเยอะๆกันได้นะคะคุณผู้ชมเนาะอันนี้จะเป็นกระดาษย่นดำนะคะ กระดาษย่นดำใช้พันก้านดอกไม้จันทน์นะคะสวยๆนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้อุปกรณ์ก็เริ่มมาอยู่กับสาวเอหลายชิ้นหลายอันแล้วนะคะคุณผู้ชมจะพยายาม รวมๆ กันมาอยู่ไว้ที่สาวเอที่เดียวนะคะส่วนพวกขอบพลาสติกขอบพวงหรีดก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะถ้าเป็นลาย จะ220ถ้าเป็นสีพื้นจะ200นะคะต่อ1ถุง100แผ่นนะคะคุณผู้ชมสามารถสั่งสาวเอได้นะคะแล้วก็ อุปกรณ์อีกหลายๆอย่างกำลังเริ่มทยอยเข้าร้านแล้วนะคะคุณผู้ชมตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมนะคะสาวเอ๋ก็เลย เอาอุปกรณ์แล้วก็จะพยายามขายอุปกรณ์ทำดอกไม้จันทน์รวบรวมไว้ที่สาวเอ๋ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกกลีบอาดกลีบดอกไม้ดอกกุหลาบทิพย์ดอกพุด ดอกลีลาวดีดอกบัว แล้วก็ดอกอะไรอีกล่ะ ดอกคาร์เนชั่น ประมาณนี้นะคะสาวเอ๋ก็กำลังลง อุปกรณ์พวกนี้นะคะสิ้นเดือนนี้พวกกลีบจะมีครบทุกอย่างนะคะพวกกลีบอัดกลีบอะไรต่างๆนะคะสอบถามราคากันเข้ามาได้นะคะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้สาวเอ๋ก็ ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมหรือว่า FC ของสาวเอ๋ได้รับทราบรับรู้นะคะว่าอุปกรณ์ทำดอกไม้จันทน์กำลังเริ่มทยอยเข้าร้านสาวเอ๋แล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะขอบคุณผู้ที่ให้กำลังใจนะคะสาวเอ๋เรื่อยๆมานะคะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่อุดหนุนสนับสนุนมาเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมสาวเอ๋ก็พยายามที่จะเอาอุปกรณ์ทำดอกไม้จันทน์ นะคะมาไว้กับสาวเอ๋แล้วก็ให้คุณผู้ชมหรือว่าคนที่ต้องการทำหัดทำนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดฝึกหัดหรือว่า อุปกรณ์ต่างๆนะคะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะคุณผู้ชมขออนุญาตใช้ช่องทางนี้ประชาสัมพันธ์ในการขายสินค้าของสาวเอ๋ไปในตัวนะคะส่วนการเรียนการสอนเราก็จะพยายามเริ่ม ออกแบบหลายๆอย่างพวงหรีดหลายๆอย่างให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สาวเอ๋ก็เข้ามาบอกกล่าว กับคุณผู้ชมแต่เพียงแค่นี้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้สาวเอ๋ด้วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สาวเอ๋ก็จะลาคุณผู้ชมไปจัดของขึ้นสต็อกก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นใบหรือกระดาษดำ นะคะคุณผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวเอ๋ก็ขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงแค่นี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะร่ำร่ำรวยๆนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ